ค่ะ <laughs> เป๊ะๆเลยอะค่ะ
ใครที่ไปงานไม่ถูกก็แย่แล้วล่ะ
<laughs> เสาไฟฟ้าค่ะไม่ถูกจ้ะ
แสดงว่าเขาเขาไม่เล่น คนไม่เล่นก็มี ไอ้รถที่หลวงตานั่งไปมันก็
ออกเก้าสี่หกค่ะ อืมสี่หกออกอยู่
ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
งวดนี้รวยกันเป็นแถบเลย
อ่า หลวงตาครั้งเปิดคือเนื่องจากคำถามของตุ๊วันนั้นนะคะตุนะตุตั้มถามค่ะที่บอกว่าเขาไปงานที่กองทัพไทยก่อนใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีอาการแล้วพอไปถึงเอ่อหล่อพระแล้วเขาหาย หนูกำลังสงสัยว่าเออ
กองทัพไทยรู้หรือเปล่าว่า ทหารหารในอดีตเนี่ยเขามาสวดมนต์
เอาแล้วเขาเขาเกาะเกาะคนไปอะคะหลวงตา
ใน มันเป็นเศษของกรรม พอเองไปหล่อผ้ามันก็หายไง
เอาแล้วอย่างนี้เราน้อมพลังงานหลวงปู่มาช่วยก็ยังไม่ได้หรอคะหลวงตา
มันก็เป็นเศษที่นิดหน่อย จริงๆสวดมนต์ก็หายแล้ว
เพราะเพราะว่าหนูไปกองทัพไทยหนูกลับมาหนูก็รู้สึกอาการ
สวดสวดสักวันสองวันก็หายแล้ว
ไม่ค่อยดี
คือเองเป็นโรคอ่ะ สมมติว่าปวดหัวเนี่ย เองจะกินยาไม่เอา
กินค่ะหลวงตา
มันก็ถูกแล้ว
อืม
บางทีกินยาเม็ดไม่หายหรอกต้องกินสองเม็ด
แล้วทำไมวิญญาณต้องเกาะเรามาด้วยอะคะในเมื่อ
มันเป็นเศษของกรรม
เศษของกรรมเราหรือกรรมเขาค่ะหลวงตา
เศษของเก่า เองอาจจะด่าเขาไว้
อ๋อ
เองอาจจะทิ้งเขาไว้ประมาณนะอาจจะเป็นผัวเก่าเองก็ได้ ในอดีต
หลวงตา
แต่มันตายไป
อืม
กี่ภพกี่ชาติมาแล้วไง
แล้วมันจำได้นะหลวงตา
ใช่
แล้วมันจำแล้วหนูก็หลบแล้วหลบอีกนะว่ายังไม่รอดอีกอะ
ไม่แน่ คือมันไม่แน่เรายัง รู้เรายังไม่รู้รู้รู้ตามความเป็นจริงไง
อืมแต่พอเราไปแก่งกระจานเทวดาเยอะเขาก็โดดลงนั้นเลยใช่ไหมหลวงตา
มันเป็นการชุมนุมผู้ที่จะฝาก คลื่นของความดีไว้กับรูปลักษณ์
อื
มันเป็นนามธรรม
ม มามาทำ
เกิดรูปนะต้องเกิดนามไง ผู้ที่ไปนั้นนั้นทั้งหมดนะ อธิษฐานอะไรเข้าไปในรูปนั้นหมดอะ เพราะนั้นรูปนั้นก็เลยสมบูรณ์เพราะคนอธิษฐาน โอ้โห ทุกเรื่องอะเพราะคนมันเยอะไง
คือทุกเรื่องในนั้นอยู่ในรูปนั้นหมดเลย
ใช่ มาอยู่ในพระนั่นแหละส่วนใหญ่เรื่องการเจ็บป่วย เพราะมัน หล่อใครอะ หล่อชิวคามารพัฒอะไรนะ
ก็ก็คือหมายความว่างานสวดมนต์ใหญ่ๆหรือว่างานสถานที่ที่คนเยอะๆเนี่ยวิธีการป้องกันตัวเองเนี่ยไม่ให้เจอเศษกรรมเนี่ยเราต้องทำยังไงคะหลวงตา
เองต้องครอบวิมานตัวเองนะ เองไม่เคยครอบนะ เช้าเขาก็เริ่มครอบแล้ว คำป้าขอบารมีหลวงปู่ขอวิมานไง เพราะบุญที่เรามีอยู่ในอดีตนู่นนะ มา
นะ
ครอบเราไว้ไง
อืมในทุกๆวัน
ถ้าเองอารมณ์เสียเมื่อไหร่เนี่ยต้องรีบครอบมานั้น เพราะวิมานมันจะหายไป เองต้องครอบใหม่
การครอบ การครอบวิมานก็คือเอาบุญในอดีตของเราบุญพระโพธิสัตว์บุญหลวงปู่
บุญหลวงปู่ บุญจักรพรรดิและบุญเองอะ
มา ค่ะมาครอบเราไว้
สัพเพใหม่
ค่ะ
อธิษฐานครอบใหม่
อืม ก็คือเพราะ
เองต้อง กำหนดตลอดเวลานะอารมณ์เสียไม่ได้ อารมณ์เสียขึ้นของความเสียมันก็ไปแล้วไง คลื่นที่ไม่ดีมันก็เข้ามาแทน เองก็ครอบใหม่ไง นี่เพิ่งบอกคนแรกนะเนี่ย
ค่ะทราบ
เพิ่งคิดออกนะเนี่ยอืม
<laughs> ขอบคุณค่ะหลวงตา
ถ้าคิดไม่ออกกัน
อืม อืม
ช่วยอะไรไม่ได้นะฮะ
หลวงตาคะการนำพลังงานมาใช้เนี่ยเราจะอยู่อากับ กริยาท่าไหนก็ได้ใช่ไหมคะนอนก็น้อมได้
หลวงตานี่อยู่กับพระมาตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าอ่ะ หลวงพ่อบอกว่าเองอยู่เนี่ยอย่าไปไหน เองไม่รวยเองก็ดังอ่ะ อยู่ที่เองจะอยากรวยหรือเปล่า เองไม่ดังให้มันรู้ไปนั่นบอก หลวงตาเลยไม่หนีไปไหนอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพระเนี่ย กรรมพระเนี่ย
เออใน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 สมัยที่หลวงตาอยู่กับหลวงปู่หลวงตาใช้กรรมพระแล้วในสมัยเนี้ยที่หนูอยู่กับหลวงตาแล้วการที่หนูแบบตามหลวงตาตลอดอย่างนี้นี่เป็นได้อย่างหนึ่งไหมคะแบบเป็น
เอง เองเองเอง
จดจิตจดจ่อได้ไหมคะแบบนี้
เองอยู่กับหลวงตาเองนึกถึงอะไรอ่ะ
ถ้าคิดถึงหลวงตาตลอดนะคะหลวงตา
จริงเหรอ
จริงค่ะหลวงตาก็หนูก็ต้องเอ๊ะหลวงตาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้จ้ะ
ก็จดจดจิตจดจ่อไงคะ
ไม่จริงเราเองจะอยู่ได้
จริง
เองจะอยู่กับพระได้อยู่กับใครก็ได้เนี่ยอยู่นานๆถ้าอยู่นานๆมันก็เกิดความเคยชิน
อืมคือ
ความเคยชินตรงนี้ เองไม่มีทางพูดไม่ดี
อืม
คิดไม่ดีเองก็ไม่มีทาง เพราะมันเป็นชินกับความดีไง
คือฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอคนพูดไม่ดีรู้เลยไอ้นี่ไม่ได้อยู่กับพระ
ถูก
ถ้าคนอยู่กับพระเนี่ยทุกอย่างจะคุมเอาไว้หมดเลยใช่ไหมคะ
ตรง ตรงไหนอ่ะสาขาไหนมันมีเรื่องกันแสดงว่าสาขานั้นไม่ไม่สวดมนต์ ไม่อยู่กับพระ ถ้าต่างคนต่างอยู่กับพระมีเรื่องไหมเอา
ไม่มีค่ะ
นี่ ไม่ได้ดูยากอะไรหรอก ดูง่ายๆ เพราะเขาไม่ให้กินนอนสวดมนต์ เจตนาถึงให้ให้กินนอนสวดมนต์ เขา
คือถ้าต่างคนต่างกินนอนสวดมนต์ไม่มีเรื่องแน่
เขา เขาไม่ให้มาเถียงกัน เขาให้กินนอนสวดมนต์ก็ตามตามข้อวัดเขาที่ เขาบริการฟรีเอาไง ใช่ไหม
ค่ะ
เหลืออย่างเดียวก็ยังไม่ได้ป้อนแค่นั้นเอง ในอนาคต ไม่แน่ เจ้าวาดรวยอาจจะป้อนก็ได้อ้าปากเลยมาอย่าป้อนชี้เอากินนี่เขาก็ป้อนนะ นี่อาหารเพียบ
หลวงตาคะการน้อมบารมีเนี่ยก็
นึกนึกกับน้อมอันเดียวกัน
นึกค่ะนึกนึกกับน้อมอันเดียวกัน
อ่า
เออเราต้องอาการน้อมหลวงปู่เจ้าขาน้อมหรือว่านอนก็น้อมได้ค่ะ
ถามจริงๆอะเวลานึกถึงผัวเมียมีรู้ความรู้สึกยังไง
บอกไม่ได้หลวงตา
ก็ถูกแล้วล่ะ ความรู้สึกของคนเนี่ยมีทุกคนในเวลานึกอะ แต่มันเป็นทางโลกไง มันชินไง แต่ถ้าเองนึกถึงจักรพรรดิหรือนึกถึงหลวงปู่ชินอะ มันก็เหมือนกับ
นึก
เองนึกถึง
คือเพียงแค่นึก
สิ่งไหนก็ตามที่เองนึกบ่อยๆแล้วเองชอบนั่นแหละ
ในเพียง อื
เองมีความศรัทธานั่นแหละ
ม ค่ะนั่นนั่นก็คือการน้อม
พลังงานก็ต้องมาอยู่แล้วไง
คือเพียงนึกด้วยความศรัทธาก็คือมาแล้วนั่นก็คือการน้อม
ใช่ ก็หลวงตาเนี่ยเป็นอย่างเลยอ่ะนึกถึงพระเนี่ย เวลาคุยกับใครก็อยู่กับพระพระก็ไปด้วยไง เพราะมันชินแล้วไง ไม่ต้องคิดยากเลย
ค่ะอย่างหนูหนูขอขอขอยกตัวอย่างที่หนูที่หนูปฏิบัตินะคะถ้าอย่างหนูเดินทางไปที่ไหนเนี่ยหนูก็จะบอกเนี่ยหลวงปู่เจ้าขาหลวงตาเจ้าขาเอ่อบุญทั้งโลกนี้เลยนะคะบุญพระโพธิสัตว์บุญของพระจักรพรรดิบุญทุกบุญเลยนะคะขอผ่านรูปนามหนูนะคะแล้วก็แผ่ไปตลอดทางนะคะแบบนี้พอใช้ได้ไหมคะ
ถ้าเองทำอย่างนี้ได้ไงไม่กี่ไม่กี่ปีหรอก
หนูทำแบบนี้ค่ะ
เองอยากได้อะไรก็ได้อย่างนั้นนะ
สาธุค่ะอ๋อแบบนี้ก็แบบง่ายๆไม่ต้องแบบว่าซับซ้อนอะไรก็พูด
มันง่ายแต่มันยาก มันยากตรงที่ลืมอ่ะในพอยุคนี้มันวัตถุ วัตถุมันเจริญนะใช่ไหม แล้วเองไปคลิกนู่นคลิกนี่มันก็เลยไปแล้ว
อืมหลวงตาคะการที่หลวงตาสอนให้พวกเราแผ่เนี่ยก็คือสอนให้เรามีความเมตตาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
จุดจุดใหญ่เลย จุดจุดต่อมาคือมีพวก
คือ
จุดต่อไปคือเป็นใหญ่ จุดต่อไปคืออยู่ที่ไหนก็ ปลอดภัย
คือการสวดมนต์ที่หลวงตาคอยสอนพวกเราก็คือว่าให้เราเนี่ยเคยชินกับเออแล้วก็การทำฐานให้กับตัวเองเคยชินกับบุญแต่ส่วนการแผ่เนี่ยคือกำลังสอนให้พวกเรามีความเมตตาอยู่ตลอดเวลา
ใช่บวกเมตตา บวกคลื่นที่เข้ามา บวกความปลอดภัย วิญญาณเขารู้
เพียงเพียงสองอย่างเนี้ยจะทำให้สามารถเราสามารถปฏิบัติเอ่อไปได้ในสิ่งที่เราต้องการได้ใช่ไหมคะ
ถูก เขาจะช่วยเรา ตามกำลังที่เขามีนั่นแหละ แต่ความปลอดภัยแน่นอนนะฮะ เพราะว่า เขาเห็นเราอยู่แล้ว เขาจะอยู่ในไหนในโลกธาตุเนี่ยเขาก็เห็นเราเพราะเขาเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นนามธรรม เป็นความรู้สึก อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ
หลวงตาคะหนูสัพเพหลายๆบทที่เวลาหนูจะสัพเพแผ่บุญนะคะ
หนูไม่ต้องสัพเพก็ได้ หนูนึกถึงจักรพรรดิซ้อนหลวงปู่ก็พอ เพราะถ้าหนูจะเอาแบบร้อยคูณร้อยนะ
แค่นึก
ถ้าหนูสัพเพพูดทานรถหนูก็เลยไปแล้ว ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ไม่
เลยแปลไม่ได้
ไม่ค่ะมี มีบทอธิษฐานอยู่บทหนึ่งนะคะปกติแล้วหนูก็จะอธิษฐานทุกวันใช่ไหมคะหลวงตาแต่มีอยู่บทหนึ่งหนูอธิษฐานปุ๊บเนี่ยหนูจะรู้สึกว่าหนูจะ ขนลุกแล้วก็แบบเหมือนอาการมันขึ้นเยอะก็คืออธิษฐานว่าจะขอเป็นกำลังให้กับ โพธิญาณของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตามาให้เป็นพระพุทธเจ้าพอพอหนูอธิษฐานบทนี้ทีไรหนูจะแบบมันจะขนลุกมากเลยครับความหมาย
ไอ้ อธิษฐานน้อยไป
ให้พระโพธิสัตว์ด้วยนะคะหลวงตาทั้งหมดเลยให้เป็น
โพธิสัตว์ทุกองค์
ค่ะให้ให้ทั้งหมดค่ะทั้งบริษัททุกองค์หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าให้ได้ขึ้นเป็น
ทุกองค์
ค่ะเป็นพระพุทธเจ้าพอหนูอธิษฐานบทเนี้ย
ทุกองค์ทุกองค์
ทุกองค์ค่ะ แต่หนูจะรู้สึกว่ามันขนลุกมากเลยอะค่ะเพราะอะไรคะหลวงตา
อ้าว เอง เวลาเองจับน้ำแข็งเย็นไหม
เย็นค่ะ
อืมเองจับน้ำแข็งเย็นนานๆเข้าเนี่ย เวลาเองนึกถึงน้ำแข็งมันก็จะเย็น เองชินอะไรนะ เองจิตเองเบาเนี่ย เองเองร้อนอยู่ตรงเนี้ย เองนึกนึกถึงน้ำแข็งอ่ะ จิตเองนำน้ำแข็งมาจิตเองควบคุมธาตุเองอยู่เนี่ย
ก็จะเย็น
เองเองก็จะเย็น เย็นใจและเย็นกายอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวเข้าใจแล้วค่ะค่ะ
เองเองนำอะไรมาคลื่นนั้นก็มาแหละ
อ๋อค่ะ
จิตเป็นตัวนำเข้าใจไหม จิตเราเป็นตัวนำ เองนำทุกข์มาน้ำตามันก็ไหลแหละ ถ้าทุกข์มากนะ
พอน้ำตาก็จะไหลเลย
เองนำสุขมาเองก็ดีใจ
อืมค่ะ
มันปัญหาอย่างเดียวเนี่ย เองจะ
จะทำได้ไหมคะ
เองจะทนได้ไหม
ใช่ไหมคะ ทนได้ค่ะหลวงตาเออหนูทนได้ค่ะ
เองจะ เองยืนเดินนั่งนอนสัก สี่ห้าปีสักสิบปียังไม่ไปไหนเนี่ย เองเองอยากได้อะไรในโลกนี้ก็ได้อยู่แล้ว ถ้าจับหลวงปู่จับจักรพรรดิเนี่ย จริงๆแต่มันฝึกยากนะ เอาวันเดียวก่อนดีกว่าฮะ
โอ้ได้ได้แล้วค่ะหลวงตาหนู
ไม่ไปไหนเขาไม่ไม่ไปไหนวันเนี้ย
หนูไม่ไปไหนอยู่แล้วค่ะหลวงตา
พอได้อีกวันอีกพรุ่งนี้เอาอีกวัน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  ทีนี้เองก็เลยไม่ได้ติดต่อใครเลย เพราะโทรศัพท์ก็ไม่จับอะไรก็ไม่ทั้งนั้น นึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิอยู่อย่างเนี้ย วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย ปีแล้วปีเล่า เองจะดังในหมู่ หมู่โลกวิญญาณก่อนในอันดับแรก อยากดังไหมล่ะ
นี่ก็
เองไปเท่นะเว้ย
<laughs> ก็อยากดังอยู่นะคะหลวงตา
มี มีผีเป็นเพื่อนนะเว้ย
ค่ะ
มันทำยากหน่อยนะ
หลวงตาคะมีคำถามทางบ้านนะคะหลวงตา เขาบอกว่าเขานั่งสมาธิหรือว่าเขาสวดมนต์อยู่เนี่ยค่ะเขาเห็นเป็นภาพขึ้นมาบ่อยๆภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการมโนขึ้นมาเองหรือว่ามันมาได้ยังไงอะคะบางทีก็เห็นเป็นภาพดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพบัก เขาไม่ได้มโนนะเพราะเขาอยู่กับบทสวด ภาพที่เห็นนะคือ สิ่งที่เขาบันทึกไว้ในอดีต ภาพดอกบัวก็คือ สิ่งที่เขาปรารถนาเป็นพุทธเจ้า ดอกบัวนี่คือสัญลักษณ์ของพุทธะนะเว้ย หรือไม่ก็เป็นสาวกขององค์ใดองค์หนึ่งนั่นนะ มันเป็นภาพ
แล้วพวกที่แผ่แผ่เมตตาแล้วแบบแผ่โดยกำหนดสัญลักษณ์เป็นดอกบัวแล้วก็บานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันคือ
มันก็คือ
มันคือพลังงานอะไรคะหลวงตา
มันก็คือพลังงานที่เขาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นตัวเขาเองหรืออาจจะเป็นโพธิสัตว์ องค์ใดองค์หนึ่งที่บารมีเต็มแล้ว มันเยอะ
หรือ หรือเขาอาจจะน้อมกำลังพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มมาแผ่
ได้
ก็เลยเป็นรูปนั้นขึ้นมา
ก็เหมือนกันนะเป็นอดีต
ได้
ที่เราบันทึกมาปรารถนา
เพราะยังไม่ชำนาญมันเกิดเอง มันเกิดเอง นิมิตอะ
มันเกิด
คนที่มีนิมิตบ่อยๆเนี่ย มีประโยชน์นะอนาคต ไม่ต้องไปบอกใครต้องไปถามใครนะ มันจะมีนิมิตอะไรมันมันอยู่ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็เปลี่ยนนิมิตไปเรื่อยๆแต่เองสังเกตว่าอารมณ์ที่มันเข้านิมิตเนี่ยอารมณ์ไหนกันเอง ใช่ไหม เออสักเดือนสองเดือน หลายๆเดือนเข้าไปเนี่ย ยังจะจำอารมณ์นั้นได้ พอสวดนะนี่กันเข้าไปอารมณ์นั้น เองก็ไปท่องโลกแล้วโลกทั้งสามเนี่ย ที่เขาฝึกฝึกกันนั่นน่ะ ยังอยากไปจาตุมก็ได้ไปดาวดึงก็ได้ ยังไปหาเพื่อนก็ได้มันอยู่ที่การฝึกฝน
คือคือหลวงตากำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่เราเห็นในในจิต
มันอยู่ที่การฝึกนะ
ที่การฝึกแล้วก็เป็นสิ่งที่เราบันทึกไว้ในอดีต
ถ้าเองไม่ฝึกมันจะเห็นเหรอ
ใช่ค่ะ
ยกเว้นเองเห็นโดย โดยเขาโดยเขาให้เห็น อย่างเห็นผีเนี่ย เขาให้เห็นเองเลยเห็น แต่ถ้าถ้าจะเองฝึกให้เห็นเองเนี่ยเองจะละเอียดมากแล้ว มันเป็นใครมาจากไหนเองจะรู้นะ
หลวงตาคะมีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูอยากจะบอกหลวงตาเมื่อตอนที่หนูไปสกลที่ตามหลวงตาไปนะคะหนูหนูบอกว่ามีสีเขียวขึ้นที่หน้าจอใช่ไหมคะตอนนี้สีที่ขึ้นมามันมีหลายสีมากเลยค่ะหลวงตาโดยเฉพาะสีชมพู สีชมพูเนี่ยจะขึ้นแบบขึ้นแทบจะแบบแล้วไม่ได้เห็นกันแค่จำนวนน้อยเนาะจะคนเห็นอยู่กันเป็นร้อยๆคนนะสีชมพูนี่คืออะไรคะหลวงตา
สัญลักษณ์ของโพธิสัตว์ที่ที่ท่านเป็นสีชมพู บารมีพระแก้วท่านเป็นชมพู องค์ปัจจุบันเนี่ย สีเขียวใช่ไหม
สีเขียวค่ะสีเขียวว่าขึ้นขึ้นขึ้นบ่อยอยู่แล้วค่ะ
องค์ก่อนนั้น เป็นสีขาว องค์ข้างหน้าเป็นเป็นสีแดง องค์ต่อต่อไปก็
แล้วแล้วแล้ว
ไม่รู้ว่าสีไหน
แล้วสีดำอะคะเพราะสีดำก็เห็นเนาะสีดำก็ขึ้นนะคะหลวงตา
สีดำมันไม่ใช่ดำ
อ๋อแต่มันก็ไม่เชิงดำอะค่ะมัน
มันเป็นนิลสีนิล
นะคะ ใช่ใช่สีนิลเนาะใช่ใช่สีนิลที่เห็นอยู่ อ๋อ เอ่อการขึ้นของท่านนั่นก็
มันเป็นสีของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ อย่าไปสนใจนะ สนใจทำยังไงให้จิตมันไม่ดิ้นแค่นี้ ทุกวันนี้มันดิ้นไหม
เอา ค่ะไม่ดิ้นค่ะหลวงตาหนูเองก็ไม่เห็นแต่ว่าคนที่เห็นคือคนที่รับรับต่อจากหนูอะค่ะหนูเองไม่เห็นหนูก็คือสวดมนต์ไป
อ๋อเองเป็นสื่อ
ค่ะเขา
สื่อทำให้เขาเห็น
ค่ะ เอ่อแล้วทำไมต้องมาให้เห็นด้วยอะคะหลวงตา
มันต้องมีเหตุถึงจะเห็น
เหตุมันเกิดจากหนูหรือเหตุจากคนที่เขาเห็นคะ
ถ้าเองเขาไม่รู้เองเขาจะเห็นเลย
มันก็เกิดจากหนู
ก็เกิดจากเรา เราเป็นต้นเหตุ นั่นเองสร้างพระนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนเองสร้างรูปลักษณ์หลวงปู่ เองก็ได้บุญถ้าไม่มีเองหลวงปู่ก็ไม่มีไง
ค่ะหลวงตา
มันเป็นการ ประกอบประกอบ
เป็นการประกอบ
ต้ม แกงประกอบอะ ประกอบกัน
แกงประกอบนะคะ
ใช่
ถูกค่ะหลวงตา
<laughs> ส่วนประกอบ
อ๋อก็คือ
<laughs> เองทำคนเดียวไม่ได้เหมือนเองร้องเพลงอ่ะ ไม่มีดนตรีมันก็ไม่ม่วนนะร้องร้องสดๆนะ
ไม่ต้องไปสนใจนะคะหลวงตาสวดไปอย่างเดียวเลยนะคะ
อ้าวเขาให้มาสวดมนต์ก็สวดดิ
สวดสวดสวดอย่างเดียวนะคะหลวงตา
เขาไม่ให้มาร้องเพลงนี่
เออหนูอันนี้หนูถามเพราะหนูอยากทำความเข้าใจนะคะหลวงตาคือกลางวันที่หนูสวดเนี่ยสวดตอนกลางวันบางทีมันก็ไม่นิ่งเพราะมันมีรบเร้าแต่สวดกลางคืนหนูจะนิ่ง เอ่อการสวดกลางวันที่หนูทำความเข้าใจนะคะหลวงตาสวดกลางวันก็คือให้จิตเราเนี่ยไม่ไปไหนให้อยู่กับพุทธมนต์แต่การสวดกลางคืนเนี่ยเป็นการสวดขอสตางค์หลวงปู่หลวงตาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะหลวงตาถ้าหนูคิดแบบนี้คิดแบบง่ายๆอะ
ได้ เองเองสวดตอนไหนเวลาไหน
แทบจะตรงยี่สิบสี่แล้วค่ะตอนนี้หลวงตาคือตามรอบของวัดถ้ำหนูสวดหมดแล้วหนูก็ไปเพิ่มเอ่อรอบสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนแล้วหนูก็พักพักประมาณสองสามชั่วโมง
ฮะ เองเองเองเอาเวลาไหนนอน
ก็เวลาที่ไม่ได้สวดไงคะหลวงตา หนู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 สบายสบายแล้วค่ะหลวงตา
โอ้ สวด
เป็นเป็นหลายเป็นเดือนแล้วเนาะเป็นนานนานแล้วค่ะ
ว่างเมื่อไหร่ก็นอนนอนเมื่อนั้นใช่ไหม โอ
หนูเป็นเรื่อ้งปกติไปแล้วค่ะไม่ไม่
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยคนปกติธรรมดาเขาทำไม่ได้นะเนี่ย
อ๋อหนูไม่ปกติหลวงตา <laughs> หนูไม่ปกติจริงๆหนูมีความสุขค่ะเพราะว่าเออหลายๆท่านที่
ใช่ ถ้าเองไม่มีความสุขไม่ทำหรอก
ใช่ค่ะหลวงตา
ถ้านั้นคนเขาก็ทำกันหมดแล้วดิ
อ่า เพราะว่าคนที่เขา สวดกับหนูเขาได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหนูก็เลยยิ่งแบบเห็นเขาดีขึ้นหนูก็ยิ่งรู้สึกมีความสุขอะค่ะ
มันไม่ยากเขาดีขึ้นเองก็ขอสตังค์เขาได้แล้ว
อ๋อมันต้องขอค่ะเขาให้นะหลวงตา <laughs> เพราะเขาเพราะเขาดีขึ้นกันเพราะสวดกลางคืนนะคะโดยเฉพาะกลางคืน
อ้าว อย่าลืมนะจ๊ะ กลางคืนเป็นเป็นคืนที่เงียบเข้าใจไหมเนี่ยที่อยู่อย่างเงี้ยนะ มันจะวังเวงมันจะเงียบ เสียงรูปรสกลิ่นเสียงหรือภาพอะไรพวกนี้ มันจะชัด ภาพภาพของโลกวิญญาณ มันจะชัด
ภาพของโลกวิญญาณ
ภาพผีอ่ะมันจะชัด
ภาพโลกวิญญาณชัดแล้วคนที่สวดเขาก็นิ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูก
มันก็เลยเป็นรอยต่อที่ต่อหากัน
มันเบามันนิ่งมันเบานะมันถึงได้สัมผัสพวกนี้ได้แต่คนมักจะกลัวไง กลัว แค่ได้ยินเสียงเดิน แค่ได้ยินเสียงสวดพร้อมเนี่ยเขาก็ยังกลัวเลยบางคน
กลัวหนูว่าหนูว่าเก่งหนูก็กลัวเมื่อเช้าหนูก็กลัวเพราะว่าอีกคนหนึ่งสวดหนูเดินมาหน้าบ้านเสียงสวดผู้หญิงหนูก็เดินหาคน
เขาสวดอยู่แล้ว
สวดกลางวันยังสวดยังได้ยินนะคะโอ้โห
เองสวดที่ไหนเขาก็สวดตามเองที่นั่นนะ
คือไม่ว่าเราจะสวดที่ไหน ดวงวิญญาณที่เรา เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราหรือหรือเราอธิษฐาน
ถ้าเราสวดบ่อยๆนะเขาจะจ้องเราประจำเพราะว่าเราสวดเนี่ย
อ๋อ
<coughs> จิตมันสว่างอ่ะเขาก็มาน้อมกับเรา ใช่ไหม
ค่ะ
เขาต้องการอายุ ดวงวิญญาณนะ
คืออันนี้ก็คือเป็นที่เป็นเหตุที่หลวงตาแบบว่าเน้นให้พวกเราสวดมนต์เพราะว่าการสวดมนต์เนี่ย
ไม่ไม่อยากอธิบายให้ละเอียดกว่านี้หน่อย ยังไม่ได้อธิบาย
หลวงตาก็อธิบายเลยนะหลวงตา
สวดยังไม่ได้อธิบายได้ เดี๋ยวมันจะไปนึกไปก่อน
อ๋อ
มันจริงหรือไม่จริงหรืออะไรประมาณเนี้ย เอาแค่สวดให้ได้ก่อนก็แล้วกัน
คือสวดให้ได้ก่อนแล้วหลวงตาถึงจะอธิบายทีหลัง
สวดให้มันเพลินก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
เนี่ยที่เนี่ย รีบมา อ้าว โลกมันแน่นอนที่ไหนอ่ะ ไม่เห็นนะเนี่ยมันจะเปลี่ยนอยู่เนี่ย ไหนจะภัยธรรมชาติ ไหนจะโรคระบาดไหนจะมนุษย์ฆ่ากันอยู่ไม่เห็นไหมเนี่ย เอาประเทศไทยนี่ก็เห็นเนี่ยมันวุ่นวายกันนะ โลกมันวุ่นวายนะตอนนี้รู้ป่ะ รีบหนีมาปลูกผักปลูกหญ้ากินซะ เผื่อไม่มีอะไรกินถ้าเกิดภัยธรรมชาติมันตูมาแถวนี้ล่ะ ไม่เห็นเลยที่ พม่านะ ฟึบเดียวนะตายไปเท่าไหร่นะนะ พระเพอะยังตายหมดเลยนะ ถ้ามันเกิดมาล่ะ โรคนี้มันเจริญแล้วเสื่อมอยู่แล้ว เอาแน่นอนที่ไหน เนี่ย ที่มานี่ก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
นอนนี่เลยคะหลวงตา
อยู่นี่เลยไง
<laughs>
เอาก็ถูกแล้วไงโลกไม่แน่นอนไง มันแน่นอนเหรอ
ไม่แน่นอนค่ะหลวงตา
มันความไม่เที่ยงมันแน่นอนมันเจริญแล้วเสื่อมอยู่แล้วโลกเนี้ย หลวงตาก็บอกทุกสาขานะไอ้ปลูกปลูกไว้เลยเนี่ย รอบศาลาเนี่ยปลูกไปเถอะ ปลูกตำลึงปลูกฟักทองปลูกอะไรที่มันกินได้เนี่ยปลูกฮะ อย่างน้อยๆก็คนไม่กินเดี๋ยวงูเดี๋ยวกระรอกก็เลิกเดี๋ยวมากินเองนะ ได้บุญอีกนะใช่ไหม ถ้ามันเกิดภัยธรรมชาติจริงๆกูก็เล่นกระรอกแล้วล่ะ <laughs> อ้าว
อร่อยเลย ย่าง
หิวอ่ะ
เสียบเลยกระรอก
จะอยู่ได้เหรอ
โดนเสียบแน่กระรอก
ต้องกินใบไม้นะ ปลาในสระทั้งหมด อ้าว เกิดมันทางมันขาดล่ะ ขนส่งไม่มีล่ะ ไฟไม่มีล่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะหลวงตา
โอ้โหเรียบร้อยที่นี่สบายเลย ฟืนมีเต็มเลย เต็มเต็มไปหมดปลอดภัยไหมเอา
ปลอดภัยค่ะหลวงตา
เออมีฝักมีหญ้าใครไม่รู้ปลูกไว้แถวเนี้ย กินหมดแหละ อ้าว ไม่ไม่กินก็หิวอ่ะ หิวอ่ะมันก็ต้องกินใช่ไหมล่ะของใครไม่รู้ล่ะกูก็กินล่ะ ใครอ้วนๆก็โดนฆ่ากินน่ะ อ้าว มันไม่มีจะกินมันทำทุกอย่างกับมนุษย์อะ
ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดใช่ไหมคะหลวงตา
ทุกอาหารนี่สำคัญที่สุด ปัจจัยสี่เนี่ย อาหารเนี่ย ลองไม่กิน สักเดือนสองเดือนนะ
เรียบร้อย
ออกจากร่างแน่นอนนะ
แล้วโลกมันจะเจริญไปถึงไหนอะคะหลวงตา มันจะเจริญที่สุดแล้วมันก็เสื่อมอย่างนี้เหรอคะหลวง
มันจะ มันเจริญก็ต่อเมื่อ มนุษย์เนี่ยมันตายไปเยอะๆก่อน โดยภัยธรรมชาติโรคโรคระบาด โดยมนุษย์ฆ่ากันเนี่ย มันก็จะตายใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามันตายเยอะๆนะถามว่ามันจะฆ่ากันอีกไหม
ไม่ค่ะ
อ่ามันหยุดไหม
หยุด
อ่าหยุดมันก็เข้าวัดแล้วตอนนี้
อ๋อ คือว่าถ้าโลกมันจะเจริญได้แต่เมื่อมีคนเจริญใช่ไหมคะหลวงตา
อะไร
แต่คือโลกมันจะเจริญได้แต่เมื่อคนมันน้อยลงมันหยุด
มันเจริญแบบไหนน่ะเจริญวัตถุแล้วเจริญศีลธรรมล่ะ
ก็หลวงตาบอกว่ามันเจริญแล้วเสื่อมนะคะคือถ้าเจริญวัตถุก็คือต้องเจริญที่สุดไปเลย
ก็เสื่อมเร็ว
แล้วก็เสื่อม
ถ้าเจริญศีลธรรมก็เสื่อมช้าหน่อย
อ๋อ แต่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือว่าศีลธรรมก็เสื่อมทั้งคู่
มันเปลี่ยนอยู่แล้วโลกเนี้ย มันเคยเจริญสุดๆนะ ไม่ว่าทาง ธรรมชาติไม่ว่าทางโลก หรือทางธรรม มันเคยเปลี่ยนมาแล้วโลกนะ
อ๋อมันเคยเจริญไปแล้วใช่ไหมคะหลวงตา
ถูก แล้วมันก็เสื่อมไปแล้ว
แต่ แต่พวกแต่แต่พวกหนูจำกันไม่ได้ใช่ไหมคะหลวงตา
โลกมันไม่แน่นอน
อืม
มันเจริญแล้วมันเสื่อมมันเจริญแล้วเสื่อมอยู่อย่างเงี้ยแหละ เราโชคดีอะตอนนี้มัน จะว่าเสื่อมก็ไม่ใช่ว่าเจริญก็ไม่ใช่ คืออายุเรายังพอฝึกได้อยู่ไง
ได้อื
เนี่ย
มค่ะ
รีบๆซะ ตายแล้วมันฝึกไม่ได้นะเว้ย มันเป็นนามธรรม มันเป็นอารมณ์เดียวไง มันมีแต่นามไม่มีรูป ออกจากรูป
หลวงตาคะ แล้วแล้วทำไมเวลาฝึกฝึกไปแล้วมันยังกลับไปที่เดิมอยู่อะคะหลวงตา
กลับไปไหนบ้านเก่า
สม มันไม่ไม่เชิงบ้านเก่าอะค่ะหลวงตาสมมติว่าฝึกอุ้ยเข้าใจแล้วต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บ เอาขี้เกียจอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันหมายถึงอะไรคะหลวงตา
นั่นนั่นคือบ้านเก่าแล้วขี้เกียจนั่นนะ อารมณ์เก่าไง
อ๋อก็คือกรรม เศษกรรม
ยังให้ใครสักไว้ในหน้าผากนะ
ทน
ถูก
ทนทนทน
ทนทนเออคนก็จะถามว่าเอ้าทนอะไรเนี่ย บอกทนทำความดีว่างั้น สักในแขนก็ได้
ทนอย่างนี้นะคะหลวงตา
ใช่
ทนนะจ๊ะ
เขียนไว้บ่อยๆนะพอมันลบก็เขียนใหม่ไง มันจะได้ไม่ลืม
อย่างนั้นนะคะหลวงตาหลวงตาคะหมดเวลาแล้วค่ะ
มาหมดแล้วเหรอคุยกันทั้งคืนได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะหลวงตา
ได้ได้ไหนพรุ่งนี้ก็ต้องทำงาน
สาธุนะคะหลวงตา
คนก็ต้องทำงานรู้เปล่า ถ้าอยู่ไม่ได้หรอก จริงที่นี่น่าอยู่ น่าอยู่จริงๆ เพราะมันเงียบมันวิเวกมากสุดๆเลย ใครได้ยินในเว็บเนี่ยอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ที่ไหนก็รีบรีบมาซะ เออก่อนที่โลกนี้มันจะ วุ่นวาย บางคนถาม ถามจากอเมริกาว่า จะกลับบ้านดีไหม <laughs> ถ้ากลับมาได้ก็กลับไปเถอะ ถ้ามีทรัพย์นะ ถ้าไม่มีอย่าเพิ่งกลับมา <laughs> อ้าวถูกแล้วไง มันแน่นอนนะ ฮะ
ที่นี่มีป่าหิมพานต์ไหมคะที่ต้องรีบมาสวด
โอ้โหที่นี่มีมิติหลายมิติ มีทั้งลับแลมีทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ใครอยาก
ถ้าเราอยู่จริงๆแล้ว เราจะไม่คบกับมนุษย์แล้วล่ะ เช้าเช้าเย็นเย็นแล้วก็ไปอยู่กับ นะ อยู่ในเมืองลับแล เข้าไม่ได้ก็ให้เขามารับ อ้าว ถ้าเข้าไม่ได้ก็บอกเขามารับดิ ใช่ไหมเออ เดี๋ยวจะไปสวดจักรพรรดิให้ฟังว่างั้น <laughs> แต่ที่จริงเขาก็มาสวดกับเราอยู่แล้วไง <laughs> นั่งหายใจก็ลึกๆนึกถึงหลวงปู่ นึกถึงจักรพรรดิมาพร้อมกันนะ ไตรสรณาคม โพธิสัตว์ทุกองค์ น้อมบารมีท่านทุกองค์ ฝากฝากฝากชีวิตเราไว้กับท่านนะ ฝากชีวิตเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่า หลวงปู่ท่านบอกเกาะโพธิสัตว์ทุกองค์นะไปเกาะข้าองค์เดียวไม่ได้ เดี๋ยวข้าไปแล้วไม่เกิดละเองเองไม่มีที่เกาะ <laughs> เพราะฉะนั้นเกาะไว้ก่อน น้อมท่านทุกองค์ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะครับนะคะ เราเกิดคนเดียวไม่ได้หรอกฮะ อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ โลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด บริเวณนี้เวียนใกล้เคียงเวียนไกลไป ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด มาเอาบุญนะ มาสวดพร้อมกับเรา เราสวดพร้อมกันทั่วโลกนะเนี่ย มันเป็นสายใยแมลงมุมไปนะ <laughs> พุทธัง ช
ชีวิตังเมปูเช
วิ
มิ